บุ๋ม ปนัดดายิ้มไม่หยุด บิณฑ์ ไทด์หยอดคำหวานตลอด
เป็นไงคุณเอกพันธ์หนักไหม
ชาวบ้านแล้วก็ให้ขนุน ชาวบ้านแล้วก็ให้ขนุน ส่วนแม่คุณจะให้อะไรจ๊ะ
ยอดตลอด เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องบุ๋ม ปนัดดานะครับ
ใช่ใช่
แล้วขอบคุณทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูทุกคน
ครับผมวันนี้หัวหน้าเราอารมณ์ดีมากครับ
นะครับ
เพราะว่ามีคุณบุ๋มอยู่
เหรอ
หลายๆคนคงรู้จักกันอยู่แล้ว สำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวบุ๋ม ปนัดดา ที่นอกจากจะเป็นดาราแล้ว ชีวิตจริงนอกจอยังเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนอีกด้วย ซึ่งล่าสุดสาวบุ๋ม ปนัดดา ได้ร่วมทำความดีกับฮีโร่ของคนไทย พี่ท็อป บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ และพี่ไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ เดินแจกเงินหน้ากากอนามัย ตามชุมชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการลงพื้นที่เพื่อดูว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ โดยทางด้านสาวบุ๋ม ปนัดดาได้มีการโพสต์คลิปน่ารักน่ารักระหว่างที่ช่วยเหลือชาวบ้าน พร้อมแคปชั่นว่าหยอดตลอด พี่น้องคู่นี้น่ารักใจบุญมากค่ะ บิณฑ์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ เป็นคลิปที่ดูแล้วต้องอมยิ้มตามในความน่ารักของพวกเขาทั้งสามคน ซึ่งเป็นการทำความดีที่มีความสุขสุดๆ ที่ได้ช่วยเหลือชาวชุมชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ